หากจะพูดถึงกองหน้าที่ร้อนแรงที่สุดในไทยลีกชั่วโมงนี้ ก็คงจะเป็นใครไปไม่ได้ครับ นั่นก็คือ อิกอร์ เซอร์เกเยฟ ศูนย์หน้าจากสโมสร บีจี ปทุมยูไนเต็ด ที่ซัดแฮตทริก พาทีมชนะเซี่ยงไฮ้พอร์ต เอฟซี สโมสรชั้นนำจากลีกจีน ผ่านเข้ารอบศึก เอเอฟซี แชมเปี้ยนส์ลีก รอบแบ่งกลุ่มได้สำเร็จ และจะมีการจับฉลากรอบแบ่งกลุ่มในวันที่ 24 สิงหาคมนี้ โดยในวันนี้มาเฟียลูกหนังจะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับกองหน้ารายนี้ โดยก่อนที่จะรับฟังนั้น อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะครับ พร้อมแล้วไปรับฟังกันได้เลยครับ อิกอร์ เซอร์เกเยฟ ศูนย์หน้าทีมชาติอุซเบกิสถาน เกิดเมื่อวันที่ 30 เมษายน ปี ค.ศ. 1993 ปัจจุบันนั้น อิกอร์มีอายุ 30 ปี เคยเป็นอดีตนักเตะเยาวชนของสโมสรปักตากอร์ ทีมดังในลีกบ้านเกิด ก่อนเขาจะเริ่มพัฒนาฝีมือขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่เมื่อปี 2011 ได้ตั้งแต่อายุเพียง 18 ปีเท่านั้น เซอร์เกเยฟอยู่กับปักตากอร์ได้ 6 ฤดูกาลติดต่อกัน ก่อนจะได้มีโอกาสไปค้าแข้งในลีกจีน ด้วยสัญญายืมตัวครึ่งฤดูกาลกับสโมสรปักกิ่งกัวอันเมื่อปี 2016 รวมถึงย้ายต่อไปร่วมทีมอัลรัฟฟา ทีมในประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เมื่อปี 2018 และกลับมายังสโมสรแรกเริ่มปักตากอร์อีกครั้ง ทั้งนี้เซอร์เกเยฟในวัย 27 ปี มีโอกาสได้ไปวาดลวดลายถึงเวทียุโรปครั้งแรกกับอักโตเบ ทีมในลีกคาซัคสถาน ในระยะเวลาสั้นๆเพียง 6 เดือน และย้ายทีมไปยังสโมสรโทโบลคอสตาเน่ ทีมร่วมลีกคาซัคสถาน ก่อนจะช่วยทีมคว้าแชมป์ลีกเมื่อปี 2021 ได้สำเร็จ พร้อมทั้งทำไปถึง 9 ประตูในฤดูกาลนั้น สำหรับ อิกอร์ เซอร์เกเยฟ ได้มาหาความท้าทายใหม่ด้วยการย้ายมาร่วมทัพเดอะแรบบิท สโมสร บีจี ปทุมยูไนเต็ด ในไทยลีก เมื่อช่วงก่อนเปิดซีซั่น 2023-2024 และล่าสุดกับการประเดิมแฮตทริกแรกใส่เซี่ยงไฮ้พอร์ตพาทีมเข้าสู่รอบแบ่งกลุ่มศึก เอเอฟซี แชมเปี้ยนส์ลีก นอกจากนี้ อิกอร์ เซอร์เกเยฟ ยังกลายเป็นนักเตะจากสโมสรไทยคนแรกที่ทำแฮตทริกได้ในศึก เอเอฟซี รอบเพลย์ออฟ และนักเตะจากสโมสรไทยคนแรกที่ยิงแฮตทริกใส่สโมสรจากจีน ในการเล่นเป็นทีมเยือนที่ประเทศจีนในศึก เอเอฟซี แชมเปี้ยนส์ลีก อย่างไรก็ตามปัจจุบันเซอร์เกเยฟ ยิงไป 15 ประตูในศึก เอเอฟซี แชมเปี้ยนส์ลีก จากการลงสนามทั้งหมด 35 นัดกับ ปักตะกอและ บีจี ปทุมยูไนเต็ด และมารอดูผลงานกันว่าเขาจะช่วยให้ บีจี ปทุมยูไนเต็ด ก้าวไปได้มากน้อยแค่ไหน ในสีเสื้อของเดอะแรบบิท ขอขอบคุณที่รับฟังคลิปของเราจนจบ หากผิดพลาดประการใด มาเฟียลูกหนังก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วย หากชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับ